สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rottachid Insurance Podcast นะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆที่ได้เรียนรู้มากมายเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยวันนี้ก็ได้เรียนรู้ถึงปัญหาที่ไม่เคยเจอกับประสบการณ์อายุงานการเป็นตัวแทนประกันเนอะแล้วก็การเข้ามาอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยมาได้ประมาณ1ปีแล้วก็เกือบครึ่งและ6เดือนนะครับ ก็เจอปัญหาที่ไม่เคยเจอใหม่ เรื่อยๆเลยนะครับในช่วงนี้ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเอ๊ะเรามาทำธุรกิจเนี้ยแล้วมันจะจุกจิกไหมนะครับด้วยความที่ Product มัน เรียกว่าอาจจะต้องมีการดูแลกันให้ความช่วยเหลือหลังการขายนะครับหลายคนก็อาจจะกังวลว่ามันต้องวุ่นวายไหมมันต้องจุกจิกไหมนะครับ ตัวผมเองต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากเจอเลยในวันที่ผม เลือกนะครับเลือกที่จะตัดสินใจว่าจะเข้ามาทำตรงนี้ดีไหมเพราะแน่นอนถ้าเราเข้ามาแล้วเราก็อยากทำเต็มที่เราก็ไม่อยากแบบทำแล้วก็หยุดแล้วก็ไม่ได้ไปต่อเนอะเราก็อยากทำให้สุดสุดในที่นี้หมายถึงดูแลกันตลอดชีวิตนะครับก็คือ สุดคือแบบนั้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยพอผมเจอปัญหาพวกนี้บ่อยๆเนี่ยผมก็ต้องสารภาพเลยนะไม่รู้แบบเพื่อนๆ เคยมีความคิดประมาณนี้ไหมนะว่าแบบสุดท้ายก็เจอปัญหาจุกจิกจริงๆด้วยนะครับก็ต้องทำใจยอมรับแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ต้องมานั่งคอยแก้ปัญหาจุกจิกเพราะว่าประกันสุขภาพมันจะเป็น Product ที่ค่อนข้างมี detail เนอะนะครับมันจะไม่เหมือนประกันออมเงินที่มันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายถ้าแบบนั้นคือง่ายเลยนะครับแต่ประกันสุขภาพไม่ใช่ แต่พอมาคิดอีกมุมหนึ่งอะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า ปัญหาเนี่ย มันมีทั้งข้อด้อยและข้อดีนะ ข้อด้อยข้อเสียพูดว่าข้อเสียแล้วกันก็คือมันทำให้เราหงุดหงิดนะครับไม่มีใครชอบปัญหาหรอก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยปัญหามันก็ทำให้เราเก่งขึ้นนะครับพอผมเจอปัญหาใหม่ๆเรื่อยๆและผมทำความเข้าใจกับมัน และผมเรียนรู้เนี่ยมันยิ่งทำให้เรามีความมั่นใจในการทำงานของเรามากขึ้นมันยิ่งทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจว่าในอนาคตไม่ว่าเราจะเจอลูกค้าที่ประสบปัญหาแบบไหนนะครับแล้วระหว่างการดูแลเนี่ยเราจะสามารถช่วยเขาแก้ไขปัญหาได้อย่างราบรื่นได้อย่างคล่องแคล่ว รวดเร็วนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วปัญหามันคือโอกาสเหมือนกันนะที่ทำให้เราได้เพิ่มคุณค่าและเพิ่ม value ให้ตัวเอง นะครับทุกวันนี้ผมก็เลยพยายามมองปัญหาที่เจอในธุรกิจนี้เนอะอันนี้โดยเฉพาะกับการดูแลกลุ่มลูกค้าที่ใช้ประกันสุขภาพนะครับผมพยายามมองว่าทุกปัญหาคือโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วเมื่อเราเรียนรู้เนี่ยสุดท้ายความสามารถของเราความเชี่ยวชาญของเรามันจะเป็นทรัพย์สินของเราที่สุดท้ายแล้วตรงเนี้ยมันจะต่อยอดอะไรดีๆให้เราอีกมากมายเลยนะครับ คือเพื่อนๆลองนึกภาพเนอะวันนี้ถ้าเพื่อนๆไปหาหมอถ้าเป็นหมอที่ผ่านเคสมามากมายมีความชำนาญเพื่อนๆก็น่าจะไว้ใจแล้วก็อยากจะ ได้รับการรักษาจากคุณหมอท่านนี้มากกว่าคุณหมอที่ไม่ผ่านประสบการณ์อะไรเลยจริงไหมครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆในฐานะลูกค้าเพื่อนๆรถเสียเราต้องเลือกซ่อมรถ เพื่อนๆก็คงอยากซ่อมรถกับคนที่มีประสบการณ์มากมาย ผ่านปัญหาการทำงานมานับไม่ถ้วน ซ่อมได้ทุกเคสทุกแบบ เพื่อนๆก็คงอยากให้ช่างคนนี้ซ่อมมากกว่าช่างมือใหม่ที่ไม่เคยเจอปัญหาเลยถูกไหมครับ มันคือเรื่องเดียวกันเลย ดังนั้นวันนี้สื่อสารสำหรับคนที่เป็นตัวแทนประกันเหมือนกันเนอะนะครับ เวลาเราเจอปัญหาในเรื่องการดูแลลูกค้า โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าประกันสุขภาพนะครับ ให้เราบอกตัวเองเลยนะว่านี่คือโอกาสที่จะทำให้เราเพิ่มคุณค่า เพิ่มค่าตัว และเพิ่ม value ให้ตัวเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้า คอนเทนต์นี้ดีหรือมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วก็สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางที่ไบโอได้เลยนะครับ